สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาเปรียบเทียบรถ สอง รุ่น สอง ราคาของทางยามาฮ่านะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็น Fazzio สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดสีฟ้าตัว standard คันนี้นะครับ ส่วนด้านขวามือของช่างกิจนี้เป็น Grand Filano สีแดงปีล่าสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัว Grand Filano มีราคาแนะนำอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กับอีก สี่ร้อย บาทนะเพื่อนส่วนตัว Fazzio คันนี้ตัว standard มีราคาแนะนำอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับทั้งสองคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนสีที่เพื่อนเห็นถือว่า สดใสแจ่มมาก ต้องบอกว่าในรถมอเตอร์ไซค์ในยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องของสีถือว่ามีความสดใสมีความสวยงามมากเพื่อนๆ ที่เพื่อนเห็น Fazzio คันนี้เป็นสีฟ้านะเพื่อนๆอ่าเป็นสีฟ้าเงา ทั้งสองคันเป็นสีเงาทั้งคู่นะครับ ไม่ใช่สีด้าน ตัวนี้เป็นสีฟ้าเงา ในเรื่องของรูปร่างหน้าตารูปลักษณ์ต่างๆ เพื่อนๆก็ อันนี้ความชอบส่วนตัวช่างกิจไม่พูดถึงว่ารูปลักษณ์รูปทรงความชอบจะเป็นยังไงนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นแต่ ในมิติของตัวรถทั้งสองคันนี้ เจ้าตัว Grand Filano จะมีรูปร่าง ที่มีขนาดที่ใหญ่กว่า ส่วน Fazzio จะเป็นรูปร่างที่เล็กกว่า อันนี้ก็ เป็นสองรุ่นสองอย่างสองแบบให้เพื่อนๆเลือกนะครับ แต่เครื่องยนต์มีขนาด ซี ซี ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี เครื่อง Blue Core Eco เช่นเดียวกันทั้งคู่นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างกิจจะมาบอกว่า ในสองคันนี้มีอะไรที่แตกต่างและคันไหนมีอะไรคันไหนไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือตัวแรกเลย ตัวไฟ อ่าไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี นะเพื่อนๆ แต่เจ้าตัว Fazzio ไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่ จะเป็นแบบหลอดนะเพื่อนจะเป็น แอล อี ดี เฉพาะตัวชุดไฟหน้าเท่านั้นนะครับ แต่เจ้า Grand Filano ไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ แต่จะเป็นตัวหลอดแค่ไฟเลี้ยว ซ้ายขวาหน้าหลังเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า Grand Filano ทั้งสองคันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะครับ ความแตกต่าง รูปร่างหน้าตา ตัวนี้จะออกแบบไปทาง ทรงแคปซูลสำหรับ Fazzio ส่วนเจ้าตัว Grand Filano จะออกแบบไปในสไตล์ modern คลาสสิกนะเพื่อนๆ จะออกทรงทางเวฟป้าหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็จะมีความคลาสสิกอยู่ในตัว เรื่องเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้า ซีซี อ่าเป็นเครื่อง Blue Core แล้วก็มีระบบ Eco ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้ถือว่ามีความเสมอกันในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ แล้วระบบ ต่อมาคือระบบตัว Stop and Start ทั้งคู่มีด้วยกันทั้งหมดนะครับ ตัวระบบ Stop and Start แต่ ตัว Fazzio ตัวนี้จะให้มาเป็นระบบ ที่เป็นตัว Y Connect อยู่ในตัวด้วยนะครับ ส่วนอของ Grand Filano จะไม่มีนะเพื่อนๆอ่านี่คือความแตกต่างของเขา ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่ง ในเรื่องของ Fazzio ตัวนี้จะเป็นการเติมน้ำมันใต้เบาะ คือต้องเปิดเบาะนะเพื่อนๆสามารถเติมน้ำมันได้ แต่เจ้าตัว Grand Filano จะเติมข้างหน้าเลยอ่าจะมีจุดให้เติมข้างหน้าเลยเพื่อนๆไม่ต้องเปิดเบาะนะครับ ระบบกุญแจของเขาทั้งสองคันนี้ จะมีความแตกต่าง ในตัวของอ่าเจ้าตัว Fazzio จะเป็นกุญแจแบบดอกแบบเสียบธรรมดาแบบนี้นะครับเพื่อนๆตำแหน่ง เปิดเบาะก็จะอยู่ในตำแหน่งเดียว แต่จะเป็นการบิดไปทางด้านซ้ายนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นตำแหน่งการเปิดเบาะ แต่เจ้าของ Grand Filano จะมีดอกหลักที่เป็นแบบนี้ที่สามารถส่งสัญญาณเรียกรถได้นะครับ จะเป็นดอกดอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัว เปิดเบาะกับเปิดเติมน้ำมันเขาใช้วิธีการ กดปุ่มเอานะครับเขาจะมีตำแหน่งให้เรากดนะครับ จะบิดกุญแจไปด้านขวาหนึ่งล็อก แล้วก็ สามารถกด เติมน้ำมันหรือเปิดเบาะได้นะครับ ตัวนี้จะมีความแตกต่างในเรื่องของระบบกุญแจด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้ ส่วน เจ้าตัวระบบเบรก เจ้าตัว Grand Filano จะเป็นระบบเบรกดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ส่วนเจ้าตัว Fazzio ก็จะเป็นเจ้าตัวดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังเช่นเดียวกัน แต่ Fazzio จะมีความพิเศษกว่าเจ้าตัว Grand Filano ก็คือจะมีระบบเบรก ยู บี เอส ให้ทุกคันนะเพื่อนๆอ่า ยู บี เอส ทั้งตัว standard ทั้งตัวท็อปนะครับ ยู บี เอส คืออะไร ยู บี เอส คือเป็นระบบกระจายแรงเบรกนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเบรกหลังในระยะที่ระบบทำงานเขาก็จะเบรกทั้งล้อหน้าล้อหลังให้พร้อมกันทั้งสองล้อเลยนะครับเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่า ถ้าเรา กำ เบรกหลัง จะรู้สึกได้ว่าด้านหน้ามันก็จะดีดด้วยอ่าตัวนี้จะเป็นระบบเบรก ยู บี เอส นะครับ ตัวนี้มาอยู่ในเจ้าตัว Fazzio ปี สองพันยี่สิบสอง ล่าสุดแล้วนะครับเพื่อนๆ ส่วนเรื่องอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนั้นเพื่อนเจ้าตัว Grand Filano ทางโรงงานเขาเขียนไว้อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ส่วนเจ้าตัว Fazzio คันนี้ทางโรงงานเขาเขียนมาบอกว่าได้ ห้าสิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่น สอง สี สอง ราคานี้นะครับอ่าแล้วแต่เพื่อนๆแล้วแหละว่าจะเลือกอ่าแบบไหน ถ้า เปรียบกันในเรื่องของเครื่องยนต์ก็ถือว่ามีความเท่าเทียมกันเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เช่นเดียวกันแต่จะมี เทคโนโลยีมีออปชั่นบางอย่างที่แตกต่างกันอย่างที่ช่างกิจพูดไปเบื้องต้นนะครับและก็มิติของตัวรถก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน ส่วนเรื่องของราคาเจ้าตัว Grand Filano จะมีราคาที่แพงกว่านะเพื่อนๆจะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กับอีก สี่ร้อย บาทนะครับส่วน Fazzio คันนี้จะมีราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน กับอีก เก้าร้อย บาทนี่คือสองรุ่นสองราคาที่ช่างกิจนำมาให้เพื่อนๆเลือกกันวันนี้นะครับ ใครที่สนใจนะครับที่อยากจะซื้อรถในราคาเงินสดนะครับสามารถติดต่อ add ไลน์ช่างกิจได้นะครับมีบริการจัดส่งให้เพื่อนๆทั่วประเทศนะครับสำหรับรถในราคาเงินสดทุกรุ่นของทางยามาฮ่านะครับอ่าใครหาซื้อสดไม่ได้นะ ติดต่อหาช่างกิจเลยเดี๋ยวช่างกิจจัดการให้ส่วนใครที่อยู่ในพื้นที่อยู่ในจังหวัดอุบลนะครับสามารถติดต่อได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลทุกสาขานะครับตอนนี้มีรถเข้าใหม่ให้เพื่อนเลือกเยอะแยะมากมายนะครับสำหรับยามาฮ่าเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนๆคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ